สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อวยยศ เชิญรับชมไฮไลท์ประจำวันนี้ก่อนค่ะ Hi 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 ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องอวยยศ อ้าวหยุด หยุดค่ะ อีหน้าสด ไม่น่าเชื่อ ฉันเอาหน้าสดของตัวเองออกมาได้ยังไง รบกวนทำใจให้จรรโลง เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไป รับรองว่าดิฉันสวยขึ้นแน่นอน ถ้าไม่เชื่อ น้องรบกวนเอาหน้าที่ศิวิไลขึ้นให้พี่นิดนึงค่ะ โอ้ สวยใช่ไหมคะ แบบนี้แหละค่ะ ช่วงท้าย เอาเป็นว่า ทนดูไปนะคะ พามต่อได้เลยค่ะ อีหน้าสด กับสไปซ์สมนสริวงศ์ค่ะ เจ้าหญิงแห่งวงการแฟนมีตติ้ง วันนี้เราจะไปทำงานหนึ่งงานนะคะ กับหนึ่งคู่ที่เรียกได้ว่าอยากไปจับโป๊ะเพราะไม่รู้ว่าแบบคู่นี้สรุปแล้วจริงหรือจิ้นแต่บอกเลยว่าสำหรับฉันคือจริง คนเป็นเฮียนี่คือลุกหนักมาก คืออยากให้ดูหน้าเมื่อกี้คือ นั่นคือคู่ซีกับนิวค่ะ จากนิ่งเฮียนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ก็จะไปทำพิธีกรกับงานไลฟ์กับแบรนด์สินค้าแบรนด์สินค้าหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็มีการส่วนตัวเพราะว่าเราอะรักเฮียซีอยู่แล้ว คุณซีพฤกษ์พานิชเนี่ยคือเรารักอยู่แล้ว แต่พอมารู้จักน้องนิวคือแบบ เอ็นดูเด็กคนนี้มาก เอ็นดูจนรู้สึกว่าแบบหนู หนูโดนเฮียแกเตาะหนักเกินไป คือพี่รู้ว่าแบบเฮียแกชอบใครแล้วแกก็แบบจะชอบเล่นกับน้องอะไรเงี้ย คือแกก็เล่นกับน้อง แต่อันเนี้ยคือดูเกินไปอ่ะ ในบ้านดูมันดีคือไม่เท่าเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปเอาไม้เรียวแช่เยี่ยวนะคะ ไปตีเฮียซีกันดีกว่า เอาเป็นว่าวันนี้ก็ลองติดตามดูว่าในหนึ่งวันเนี่ยสไปต้องทำอะไรบ้างกับงานพิธีกรนะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตัวก็น่าจะสวยขึ้น <laughs> ใช่ไหมก็น่าจะสวยขึ้นทำพงทำผมอ่ะทำพงทำผมคืออะไรทำพงทำผม เดี๋ยวคงสวยขึ้น เอาติดตามกันว่าหนึ่งวันวันนี้จะทำอะไร เอาเป็นว่า comeback แล้วนะจ๊ะสไปซ์สมนสันติวงศ์เจ้าหญิงแห่งวงการแฟนมีตติ้งเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกัน เราต้องมี transition ด้วยการปิดปะดูเป็นยูทูบเบอร์ปะดูเป็นยูทูบเบอร์ไอ้มาต้องปิดต้องปิดละเอ้ยจะปิดไม่ปิดจะปิดไม่ปิดปิดก็ได้เว้ยเจอกัน อวยยศ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันแล้วนะคะ ซึ่งน้องแซกนำไปแล้ว รถมารับแล้ว น้องแซกชุดพี่มันจะเปื้อนไหมคะลูก
ทุรักมาก
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะคะ วันนี้น้องแซกช่วยต้องช่วยพี่เต็มที่นะคะ
แน่นอนอยู่แล้วฮะ
ช่วยอะไรลูก
คุ้มค่าจ้างช่วยผลาญเงินช่วยกิน
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ เราต้อง transition อีกหนึ่งรอบไหมหรือยังไงขี้เกียจ transition แล้ว
กระโดด
ต้องแบบทำปิด
กระโดดแล้วถึง
ทำไงนะ
กระโดดแล้วถึงเลย
เอาจริงเหรอ
เออ
แล้วเธอทำนะสามสองหนึ่งกระโดดถึงแล้ว เอาละค่ะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ลงจากรถแล้วนะคะ มาถึงที่หน้าสตูดิโอแล้วใช่ไหมคะน้องซิกแซก
ใช่ฮะถึงแล้ว
อ่ะล่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปแต่งนงแต่งหน้าเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็สวยอยู่นะ
ได้อยู่แปลว่าได้อยู่ สวยอยู่
เดี๋ยวมึงเจอกูอีแซกกูไม่เคยรู้ว่าที่นี่แบบมีหลายตึกมีหลายช่อง เราต้องไปที่ไหนคะคุณพี่
ซอยเลยค่ะ
สุดซอยและนี่คือต้นซอย
สุดซอย ไม่อ่านดีไม่อ่านอะไรเลยไงเดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ที่แบรนด์ Lab Society นะคะ กับซีกับนิวนะจ๊ะ ก็อยู่กับ Lab Society ที่ไรก็มีความสุขสนุกสนานทุกที ก็มาดูกันว่าวันนี้แบบสคริปต์จะสนุกไหมจะได้ทำอะไรกันบ้างนะจ๊ะนี่นะคะก็มาถึงข้างในห้องเรียบร้อยแล้วหน้าสตูแล้ววันนี้คนที่จะมาแต่งหน้ารังสรรค์ดิฉันพี่คิตตี้ค่ะ
อวยยศ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยว่าสวยมากแม่ วันนี้จะแต่งหน้าหนูเป็นยังไงดีคะแม่
อ่าสวยใสดีมะวันเนี้ย <laughs> เอ๊ะ
อุ้ ย มาดูกันว่าแม่จะปั้นฉันไปถึงไหน ไปแต่งหน้ากันจ้า
เป็นยังไงฮะความรู้สึกก่อนเริ่มงานอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ
รู้สึกหัวยุ่ง เพราะหัวยังไม่ทำรอรอรอเสร็จนะจ๊ะก็วันนี้ก็ตื่นเต้นที่จะได้มาเจอกับแบบว่าซี
เพราะยังไม่ทำ ใครบ้างเออ
แล้วก็นูนิวเพราะว่าตอนนี้กำลังแบบนั่งอ่านชื่ออยู่นะจ๊ะชื่อชื่อแบบซีพฤกษ์พานิชเนี่ยพูดเป็นล้านรอบแล้วก็คือพูดได้แล้วก็สั้นๆแต่ว่าชื่อของนูนิวนี่ก็คือนูนิวชวรินทร์เพิดพิริยะวงศ์
มันทำไม
มันยาวพี่ว่าแบบพี่ว่าเปลี่ยนได้นะ
เปลี่ยนตรงไหนนามสกุลแม่
ใช่เป็นแบบนุนิวชวรินทร์พานิช
เฮ้ย เป็นแบบสั้นจำง่าย
เออนามสกุลผัวเอ้ยนามสนามสกุลพี่อะไรเงี้ยพี่มัน
เฮ้ย เออ
มันได้ไงอะไรเงี้ยชวรินทร์พานิชอย่างเงี้ยมันแบบเออถ้าพี่ต้องไปพูดบนเวทีแบบเออขึ้นพารากอนอะไรเงี้ยพี่ก็จะจำยากหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยสมนพานิชได้ไหม
แล้วก็มาจำยาก ได้อยู่
ได้อยู่แบบว่าอะไร
ได้
อ่ะ ก็รอดูนะคะวันนี้ในแบบว่า Lab Society ของเราก็มีเกมนะคะน่าจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูว่าแบบเบื้องหลังวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็มีเกมอะไรบ้างต้องขอบคุณ Lab Society ด้วยที่แบบว่าเลือกสไปซ์มาเป็นพิธีกรหลายครั้งหลายคราวแล้วก็ยังสนุกทุกๆครั้งนะคะเดี๋ยวรอดูเมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงแบบซีพฤกษ์พานิชแล้วก็น้องนิวอยู่ข้างนอกแหละอ่ะไปดูกัน
มาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะชุดของดิฉันนะคะวันนี้สีม่วงสวยไหมจ๊ะ
Transition
หนึ่งถึงสิบให้ที่เท่าไหร่ความสวย
เฮ้ยมีคนมาเว้ย
มาพ่อ
โอ้ในที่สุดพระนางของเราก็มาสักที เอาละค่ะ มาทำความรู้จักสองหนุ่มคนนี้กันดีกว่า เริ่มด้วยคนแรก บุรุษหนุ่มร่างโต แน่นปึกไปด้วยมวลกล้าม ซีพฤกษ์พาณิชย์ วันนี้นะคะ ขออนุญาตเรียกผู้ชายคนนี้ว่าเฮียแล้วกัน ปกติแล้วอายุซีพฤกษ์พาณิชย์มากกว่าดิฉัน แต่ดิฉันโดนเรียกว่าพี่ ก็แง่ล่ะ ดูหน้าหล่อนซะก่อน ข้างๆนะคะ หนุ่มน้อยหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้ม นุนิว ชวรินทร์ เพิดวิริยะวงศ์ บอกเลยค่ะว่าน่าจับตามองมาก วันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่านี่จะเป็นคู่จิ้นที่มาตบท้ายด้วยการเป็นคู่จริง หรือจะเป็นคู่จริงที่มาแกล้งจิ้น แต่ที่แน่ๆ เฮียซีแกกินเด็กค่ะ หลังจากนี้สนุกแล้ว เริ่มเลยแม่
เป็นครอบครัวอยู่นะ
เฮ้ยฉันเป็นไรอ่ะ
พ่อแม่คนใช้
เป็นป้ายังดีดอก
ถ้าเป็นคนใช้จริงไม่มีตังค์จ่ายนะดูแบบ
เป็นเมด
เต็มมาก
รับรับอะไรดีคะ รับอะไรดีคะ จะเจอกันในไลน์นะจ๊ะ
อวยยศ
นะคะซีพึ่งพาณิชย์และนุนิวชวรินทร์ภาคพิริยาวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าสมมติเป็นพี่อยู่ในด้อมพี่จะโพไหนลูก
อาม่าครับ
อันนั้นอันนั้นมีความเห็นว่าเรารู้สึกว่านิวอ่ะมันชื่อซ้ำกันเยอะอะไรเงี้ยเราควรแบบว่ามีอะไรที่แบบที่ชอบหรือเราเออแบบไม่อยากได้ชื่อซ้ำเนี่ยก็เห็นนิวคุยกับพี่ออฟ เออแล้วก็เลยก็ชอบแบบนอนอเหมือนกันก็เป็นนุนิวใช่อันนี้ก็เป็นนุซี
มันมีเส้นครับมีมีหลายมีหลายเส้นมันนิ่ม
นี่โกหกเหรอพูดจริงเนี่ย
ๆพูดจริง
หรือว่าโกหกตั้งแต่แรกนี่คือแสดงว่า
บอกตอนนี้ คงไม่ดี Baby อาจเสียเธอไปได้เลยด้วยถ้อยคำบางคำ
เธอโปอะไรกันขนาดนั้นจ๊ะ คือบอกกับฉันสิ
บอกว่าพี่สไปซ์ขยี้มาก
ไม่ไม่ใช่ขยี้จ้าฉันว่าพวกเธออ่ะคือคือแฟนการจ้า
ๆขยี้เองเหรอ
เมื่อกี้ข้างหลังอะจ้าเมื่อกี้ข้างหลังเฮียทำอะไรเฮียทำอะไรน้องข้างหลังอะ
อย่างนี้
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้อีกอีกมุมหนึ่งเฮีย
เหมือนส่งไงว่าเออให้น้องพูดนะอะไรเงี้ยเหมือนส่งกำลังใจอย่างนึง
ไม่แต่เฮียจับทั้งรายการเลยนะเฮียนุนิวรู้สึกไหมลูก
มามีบอกว่าให้รักนวลสงวนตัวหน่อยครับก็เลยแบบว่า
ทำไมหนูไม่ห้ามอ่ะลูก
ก็ใจจริงก็อยาก
คุณพระมีแบบนี้ด้วย
ใจจริงก็อยากคืออะไร คือตอนแรกหนูบอกว่าแบบ พอเฮียแตะเอวหนูก็บอกว่าอย่าใช่ไหมเออ แล้วพอแบบแตะไหล่ก็บอกว่าหยุดอย่างนี้ แล้วพอแบบแตะเอวแตะไหล่ก็บอกอย่าหยุดอย่าหยุดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ได้
อย่าหยุดอย่าหยุด ขอบคุณนะจ๊ะวันนี้สนุกมากเลยขอบคุณค่ะ เอ็นดู แล้วเจอกันไลฟ์หน้านะจ๊ะแล้วก็ vlog หน้า สวัสดีค่ะ
อวยยศ โยโยโย่มามีคิดว่าจะจบแค่นี้เหรอคะ วันนี้สไปซ์มีของอภิมันธนาการมาให้กับแม่ๆทุกๆคน กับสกู๊ปนี้ค่ะ การจ้องตากันระหว่าง ZeeNuNew ในรายการของดิฉัน จะมีทั้งหมดกี่ครั้ง และนี่คือ footage ที่เรารวบรวมมา เป็นฟุตเหลือๆค่ะ แต่บอกเลยว่าจิ้นแน่นอน มานับกันว่ากี่ครั้ง ไป โอ้จ้องกันอีกแล้ว ดูสิคะแม่จ้องกันอีกแล้วค่ะ อันนี้ด้วยค่ะแม่ โอ้ ก็กลืนกินน้องไปเลยสิคะเฮีย เออเด็กมันก็ร้ายเหมือนกันนะคะ สายตานี้
ชวรินทร์เพิดพิริยวงศ์อ่ะ งานยาก
มันยาวไปเป็นชวรินทร์พาณิชย์
เป็นชวรินทร์พานิช เป็นชวรินทร์พานิช
เฮ้ย
เฮ้ย รู้ได้ไง
รู้ได้ไงอ่ะ
คือรู้อันนี้คือรู้ทันเหรอ
เธอ เขาจิ้นกันแล้วจ้า ไม่ต้องแล้วจ้า
อันนี้คือรู้ทันเหรอ
เธอฉันพูดไปแล้ว
เราไม่ต้องเราไม่ต้องชงแล้วแหละ
เออเราไม่ต้องชงแล้วจ้า เรือมันแล่นเองจ้ะ
อวยยศ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหญิงแห่งวงการแฟนมีตติ้ง แล้วพบกันเมื่อโอกาสหน้ามาถึง สวัสดีค่ะ